ก็เพาะเป็นแสนตัวจะไม่เก่งได้ยังไงล่ะ
ครับ
ก็คือ ตรรกะแบบเนี้ย พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้คำนึงหรือไม่ได้เตรียมคำตอบไว้เลยแต่พี่อยากจะบอกว่าที่เพาะเป็นแสนตัวเนี่ย เพราะ เราผลิต ตามความต้องการ ตามความต้องการตามความนิยม ถ้าเพาะขนาดเป็นแสนตัวแล้วขายไม่ได้เนี่ยอย่าว่าแต่แสนเลยครับ พันตัวแล้วขายไม่ได้เนี่ย
อืม
แดกบ้านพังเลยครับ ไก่แดกบ้านพังเลย
ใช่
ก็ทำได้นี่ถ้าอยากเก่งก็ทำเป็นแสนตัวไปดิ
ใช่
มันจะได้ ตอบโจทย์คำถามที่ตั้งมา เป็นแสนตัวก็ต้องมีเก่งดิ
อืม
เพาะไปเลย
คิดถึง คิดถึงว่าแต่ไอ้แสนแต่ถ้ามันเหลือมันกินเท่าไหร่
ถ้ามันแดกดิถ้าขายไม่ได้เนี่ยทำยังไง
<laughs> กินบ้านพังเลยพี่บิ๊กบอก
ไก่กินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะ
ครับ
ยารักษาโรคอีก
คนดูแลอีก
ที่อยู่อาศัยอีก
โอ้โหใช่
ผู้ดูแลอีก
โอ้โห
โอ้โห
ชัดแล้วนะทีนี้นะฮะใช่ครับ
โอเคไหม ไม่ได้เตรียมคำตอบไว้แต่
ครับผม เอาเร็วๆเลย
แต่เนี่ยคือชัดเจนว่า <coughs> นะตอบ ตอบโจทย์ของมันที่ที่เขาถามมา
ใช่
เพาะเลยครับเพาะจะได้เก่ง
เพาะเลย เพาะให้ได้แสนแสนตัวเหมือนกัน
เออเพาะแล้วก็รู้นี่เพาะเป็นแสนตัวก็เพาะไปดิ เออ
<laughs> ชัดนะ
จะได้เก่งๆใจไหวก็เพาะไป
รู้เรื่อง
โอเค